ตาแรกหลังจากไม่ได้เล่นมาเป็นสิบปี คุณบอกผมสิว่าผมต้องฆ่าใคร ไอเคกำหมัดแล้วเนี่ยไอที่ตัวปลอมไอมอร์ฟี่มือนี่มันช่วยไอที่ตัวปลอมไอมอร์ฟี่มือนี่มันช่วย พระเจ้าได้ประทานพรให้ผมแล้วทุกคนให้ผมกลายเป็นคนชั่ว
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Surprise, motherfucker.
ไอเคมึงตกลงกับกูไหมว่าเดี๋ยวกูทำคลิปฆ่ามึงทั้ง stream แล้วมึงก็ทำคลิปตายทั้ง stream ไหม
ตลก
ถ้ากูเป็น impostor ตาที่เหี้ยเลยนะ เดี๋ยวพี่จะสอนให้น้องได้รู้จักโลกใบนี้ว่ามันโหดร้ายขนาดไหน
เชื่อใครมันเดินตามกูวะ
stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผม อยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะพี่จะปาดให้หมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะไอเคเราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับผมไม่อยากจะทำอย่างนั้นกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับผมเพราะเดี๋ยวมันจะดูเป็นคนไม่ดี มาทุกคนดูซิตาแรกไอ้เจ้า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 ตาแรกหลังจากไม่ได้เล่นมาเป็นสิบปีคุณบอกผมสิว่าผมต้องฆ่าใคร
อ่านได้เปล่าเอ๊ะ ฆ่าตัวตายไม่เอานะจะเดินไปล่วงไม่เอานะ
นี่ลืมไปแล้วเนี่ยว่าตัวเองทำอะไรบ้างเนี่ยไม่มีประโยชน์
อะไรนะเอาเอาเลยเหรอลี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 อ่ะเล่นเล่น
ลีลีมีอะไรวะลีลีไปวะ ลีไปวะ เฮ้ย ไอเคตายแล้ว
มันไม่มีใครเลยเนี่ยจับโคตรง่ายเลยไม่มีอะไรแก้ตัวบ้างไหม
ฮะคือคืออะไรพี่ผมผมยังอยู่ที่เดิมเลยนะ
ตายเมื่อกี้เดินไม่ได้กันทางซ้าย
ผมไม่ได้เดินพี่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 ไวผมอยู่ที่โต๊ะอยู่เลยพี่ไวอย่าลืมนะว่าฆาตกรแปลงร่างเป็นผมได้นะมันมันดูเลวทรามเกินถ้าแบบเพิ่งเปิด stream แล้วก็ฆ่าเพื่อนเลย
มันเป็นคลิปที่ดีเลยนะ
ไม่ไม่ใช่แต่ใครดูอย่าลืมกดไลค์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ทำจริงไม่ได้ทำจริงไม่ทำจริง
แชร์ด้วยนะครับ
ไม่ได้ทำไอเคกำหมัดแล้วเนี่ยไอที่ตัวปลอมไอมอร์ฟี่มือนี่มันช่วยไอที่ตัวปลอมไอมอร์ฟี่มือนี่มันช่วย เนี่ยทุกคนผมไม่ได้ฆ่าไงผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมเป็นคนดีเอ้ยเคียลืมปิดไมค์โทษครับ
นั่นแน่นั่นแน่มุกขึ้นเยอะนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้มีตัวแวบด้วยครับมีตัวแวบด้วยครับมีตัวแวบด้วยครับ
ไม่เปลี่ยนสีแล้วว่ะ
ไอเคกูขอโทษ
มันไฮไลท์คลิปไง
ฮาไอเคกูบอกเลยว่าฮาไม่เล่นสิบปีกลับมาฆ่าเคเคคนแรกตั้งแต่เปิด stream ฮาใช่ไหมทุกคนว่าฮาป่ะคลิปฮาฮาจริงกูไม่ล้างศพมึงก็บุญแล้วเชี่ย พี่พี่วายไปดิครับผมจริงพี่วายก็ควรจะตายตามไปเคไปเหมือนกันนะ กูจะไปไหนครับ ไม่เอาเชี่ยล้างไม่ได้ล้างศพยี่สิบเก้าวิแอบก่อนไอ้เชี่ยกูเดาไม่เดินแล้วถ้าผมฆ่าไอเคตานี้ตาหน้าไอเคก็จะมาฆ่าผมใช่ป่ะงั้นตาหน้าเปลี่ยนเกมไหมครับ เออเจออันนี้เจอเจอศพที่ไหน
ผมผมซ่อมไฟครับผมเห็น ที เอ็ม พี เดินแวบเข้ามาแวบหนึ่งครับเห็นเขาหายเข้าไปด้านหลังห้องไฟแล้วเขาก็หายไปเลยน่าจะโดดท่อไปครับ
ลุงลุงตาบอดไม่ใช่เหรอครับเห็นเอาไม้คำแบบ หนึ่งสองหนึ่งสองไม้คำ
โอเคโอเคไม่ไม่ไอพอดีสแตนด้านหลังล่างลุงเขาบอกมา
โอ้โหพี่เลยเนี่ย ก็มีไอ้นั่นเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ผมว่าอเล็กนะเพราะว่าอเล็กโดดท่อนะ
กูว่ากูว่าจริงๆนะคนคนฆ่าพี่ไวน่าจะเหมือนแบบเหมือนกวนตีนอ่ะคือมันก็จะว่าแบบพี่เคกับพี่ไวแม่งไม่ชอบขี้หน้าเหรอ
เคเคตายแล้วเคเคเพื่อนใครนะ
ไม่ใช่เพื่อนผมพี่ผมเพิ่งอ้าวเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนผมพี่ผมเพิ่งอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ชี้โดนยิง
เขาเขายิงแล้วเขายิงผิดแล้วเขาตายคู่เป็นคู่รักอย่างนี้ใจร้าวก็เป็นซีดี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำไมวนมาผมวะ
นึกอะไรไม่ออกแล้วว่าบทพี่ใจร้าวแล้วกัน
ไอ้เคกูจะแก้แค้นให้มึงอเล็กเป็นคนทำใช่ไหม
เป็นสีโหวตครับไอเนี่ยเป็นรถอินหมายถึงตาหน้า
โดนท่อเลยไอ้สัตว์มึงทำโดนแล้วไอ้เด็กเหี้ยฮะนี่เมื่อกี้มึงจะหนีกูอย่างนั้นเหรอเคยตายคาซ่วมหรือเปล่า
Oh no.
มึงจะไปไหน ตายเพื่อไอ้เคซะแม้ว่ากูจะเป็นคนฆ่าก็ตาม
เอ้า
เอาไอ้เคมึงมึงโดนใครฆ่าวะ
โดนควายฆ่า
แรงแรงเกินแรงเกินไอ้เหี้ยแรงเกินแรงเกินไอ้เคขอบขอบคุณสำหรับไฮไลท์คลิปเว้ยใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปที่ลงเขานะ ไหนเกเซอร์ เราคืออาชีพเดาเดาเหรอนี่เราเดาไอ้เคเอ้ยเคเดินมาฝั่งช่วยด้วยเฮ้ย
ปิดไมค์เถอะไอ้ไมค์
มันต้องเดาว่าไอ้เคเป็นอาชีพไหนทุกคน เชี่ย พระเจ้าได้ประทานพรให้ผมแล้วทุกคนให้ผมกลายเป็นคนชั่ว วิญญาณร้ายกลับมาที่ผมเมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไอ้เคมึงโดนกู
ผมโดนกูตายเลยที่ตาย
ไอ้เหี้ย
โดนน้ำหน้า
ใครปาดมันวะ
ที่เขาไม่มีปุ่มเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
ทุกคน
เขาอาจจะลืมไปครับแต่ว่าเซลล์สมอง
ผมไม่ได้อยากทำ
ของผมเนี่ย
แต่
มันบอกว่ามันคือสวับ
บังคับให้ผมต้องทำผมไม่ผิดนะถ้าคลิปลง ต้องเมนนะว่าใจเราไม่อยากทำโอเคไหมแต่แต่ผมแต่ผมไม่อยากจะพูดนะผมอยากจะบอกว่าไอเคไม่ได้ทำครับ
ก็อยู่แล้ว
ไม่ได้ทำอยู่แล้วไง
ปกป้องเพื่อนหนึ่งตุ่ม
ผมว่าเดี๋ยวผมไปตามเคเคเดี๋ยวว่าตอนนี้เคน่าจะโดนไหม
ฮะถ้าที่ผมปกป้องมันนี่นะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเค ใครทำพยามาก่อนไอเควะ
นี่ขนาดปกป้องกูนะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ทำไหมล่ะไอ้เหี้ย
Do it! Just do it! Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Surprise, motherfucker.
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
เฮ้ย คนที่อยู่ในห้องไฟอะชัวร์สองคน
โอ้ยเค ทั้งที่กูสัญญาว่ากูจะปกป้องมึงแท้ๆผมมีสิ่งที่ผมจะพูดครับ
ครับ
ไฟมันดับใช่ไหมครับผมคือผมอะเดินมากับเคแล้วก็พี่บอดสามคน แล้วจังหวะที่ผมเดินปุ๊บผมเห็นศพล้มแล้วผมก็เห็นเงาขาสักสีหนึ่งผมก็เลยวิ่งหนีออกมาเลย
สรุปเลยก็คือเจแล้วกำลังจะบอกว่าพี่ขวดที่อยู่ในห้องไฟเป็นฆาตกร
ใช่
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างในพี่
พี่ขวดพี่ขวด
พี่ขวดเหรอ
พี่ขวดพี่ขวดพี่ขวด
อ่าขอโทษนะพี่ขวดขอโทษนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเค
ไป ไอ้เคกูมาหามึงแล้ว ไอ้สวับเบยชัว เคกูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจทำหนูไม่ได้ตั้งใจทำเฮ้ยเชื่อทุกคนไอ้เคเป็น Morphling รู้ป่ะว่าความรู้สึกตอนเนี้ยคือยังไง ไอ้เคอ่ะคือไฟที่แบบกำลังแบบ แล้วเราทำไมนี่คือถังถังน้ำเหรอไม่ใช่ครับน้ำมัน
ว่าไงครับคุณตำรวจ
ผมเป็นคนปาดเองแหละ
คุณปาดด้วยนั่นเหรอ
ไอ้เคนี่อยู่ในปาร์ตี้รถยังกับไฟเยอะ ไอ้เหี้ยไฟแบบกูบอกเลยโคตรร้อนร้อนสัสๆกูแม่งร้อนชิบหายใครดูก็ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะผม เฮ้ยพี่เราชนะได้ไงวะเนี่ย ไอ้เคฟังกูก่อน
ไม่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 
ฟังกูก่อน please baby ไม่มึงฟังกูก่อนนะคือ
ไม่
อ้ายนิดนึงนะไม่คือตอนแรกอะกูเป็นนายเกเซอร์คือกูเป็นคนดีปกติเลยแต่มันมีคนโยนตะขาบให้กูแล้วมึงคิดว่าถ้าคนโยนให้กูแล้วกูไม่ทำกูก็ดูเจ็บหมาปะ
เป็น impostor อีกแล้ว
ไอ้เคกูขอโทษกูขอโทษ ไอ้เหี้ยโชคชะตามันเล่นตลกกับมึง เอ้าไอ้เหี้ยกูกลายเป็นไซคิกไอ้ควายกูเป็น Morphling อยู่แล้วเปลี่ยนอาชีพกูทำไมโอ้กูจะกูจะแปลงร่างเป็นไอเคแล้วก็ไปฆ่าไอเคอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยโลกากเชื่อกูโลกาก โลดีมันซัดกูแล้วกูบอกไอ้โลดีมันซัดกูแล้ว ฮะ
โอ้โหชัดเลย
ไอหัวตั้งเลยมึงมีอะไรจะแถไหม
กูเป็นตำรวจ
จริงเหรอ
เออกูขอสาบานด้วยยศพลเอกจัตวาตีโท กูเห็นพี่ไวปาดอเล็กตัวขาด ถ้ากูเป็นคนเลวมึงไม่ได้ยืนตรงนี้หรอกมึงลงไปแดกลากมะม่วงแล้ว
ไปคุยกับลากมะม่วง
ถ้าพี่วายเป็นฆาตกรจริงนะมึงคิดว่ากูจะได้เล่นถึงตอนนี้เหรอกูถามจริง
ก็มึงเล่นมึงตายแล้วสองตาไอ้ที่ไม่ใครเขาทำมึงหรอก
เมื่อกี้ยังมีหมาตัวหนึ่งมาฆ่ามึงเลย
กูพูดเลยนะถ้ากูเป็นฆาตกรมึงไม่ได้แดนมึงไม่ได้พูดแล้วมึงตายแต่กูไม่ทำไอ้เคกูเป็นตำรวจเคมึงต้องเชื่อกูกูเป็นตำรวจ
ไม่เชื่อมึงหรอก
มึงมึงกูจะปาดต่อหน้าคนอื่นทำเชี่ยอะไร
ไอ้เหี้ยหมอตาย อ้าวหมอตายเฉย
เจอกันไอ้เค
กูไม่เชื่อมึงหรอกมาเลย
เดี๋ยวกูไปปกป้องมึงไอ้เค มึงไม่เชื่อกูกูสาเป็นคนดีแต่มึงเจอระยศความดีกูตายจะเจอมึง ฮันแน่ ฮันแน่คุณฆาตกรคุณฆาตกรคุณจะมาปาดตำรวจผมเหรอครับคุณจะมาปาดผมเหรอครับพี่ดับตันวิ่งตามผมครับตั้งแต่ปากซอย
ไอ้เหี้ยตำรวจข้ามสัญญาแล้ว
พี่เขาเรียกว่าวิสามันเว้ย
กูเห็นกล้องนะ
น่าจะอเล็กฆ่าพี่
อเล็กมันตายอ่ะนะ
เอาเหรอ ไม่นะ No ทำไมกูไม่ skip
น่าจะอเล็กฆ่าเคเคไอเวรตายนะ
สวัสดีครับฟู
จบเกมมีเรื่องต้องคุยหน่อยนะครับ
โทษครับโทษครับ ไอ้เชี่ยพี่ลำตันตอนแรกผมเป็นพวกพี่ไอ้เหี้ย ไอ้เคมึงตกลงกับกูไหมว่าหรือกูทำคลิปฆ่ามึงทั้ง stream แล้วมึงก็ทำคลิปตายทั้ง stream ไหม ไอ้กูว่า work มึงคิดดูมึงเล่นมาสามตามึงดูกูสั้นสามตาแล้วไอ้เคมึงอีกสักสองตาคลิปจบพอดีถ้ากูเป็น impostor อีกตาที่เหี้ยเลยนะ พี่ไรเดนพี่ไรเดน ตามนั้นเอาน้องเค
ปล่อยปล่อยปล่อยไปดิโถ่เอ้ยเขาตายธรรมชาติ
ไอเคเป็นเด็กที่ทำอะไรมันไม่ได้เมื่อไหร่ไอเคจะโตนะเฮ้ยทุกคนขอขอไม่พูดเลยเลยนะให้เวลาตรงนี้หมดพี่เคห้าขวบแล้วพี่เคห้าขวบแล้วน้องเคครับฟู
อยากตายอ้อมอกใจร้าวจังเลยครับ
ไอ้ชี้กดไม่ได้กดไม่ได้ทุกคนกูจะกดถูกเวลาให้เคมันโตหน่อย
ไม่
ครับพี่
พลาดเหรอ
คืออะไรพลาดคืออะไรพี่
ท่อ
มุดมุดท่ออะไรวะ
แหม
ไอ้เคกูมุดท่อ
ผมพูดแค่นี้พอจบ
กูมุดท่อตอนไหนวะไอ้เค
เออใจร้าวมึงมุดท่อเมื่อกี้
โอ้โหกูอยากชอบไอ้เด็กเวรนี่มันโกหกพ่อแม่มึงสั่งสอนไหมไอ้เด็กเวร
คุยกันนานๆนะสบายใจดี
ไอไอเคในสุดไอเคก็อายุสิบสามแล้วไอสิบสองแล้วครับ
น้องเคก็ค่อยโตแล้วนะครับผม น่ากินจังเลยครับน้องเค
อยากโดนจังเลยครับ
ผมอยากฆ่าพี่ไรเด้งยังไงครับ
นี่มันยั่วตีนสิบแปดเมื่อไหร่มึงจะรู้ถึงความโหดร้ายของโลกใบนี้ไอเด็กเวรมึงโดนกูแน่กูพูดตรงนี้ว่าสิบแปดมึงตาย อ้าว
ว้าว
เฮ้ย เลเกอร์
ทำไมน้องเคไม่ตายสักทีอ่ะ
พี่เจราครับ
น้องอะไรน้องอยู่กับพี่จอน
เอามีดมาแทงผมทีครับ
ศพมันตายนะ
กูฟังเสียงแล้วกูไม่ไหวแล้ว
จีไม่ต้องหาใคร
กูรู้สึกแบบอยากจะแบบจิกหัวแล้วแบบ
ฆ่าเล็กไปอ่ะ
ไอ้เล็ก
ไอเคมึงมึงกับกูไม่มีข้อมูลเหี้ยอะไรเลย
อยู่ด้วยกันไง
ไม่รู้เลยเลย
มีข้อมูลแล้วมีข้อมูลแล้วเคเคสิบแปดแล้ว
อ่าข้อมูลนี้ดีพี่ข้อมูลนี้ดีข้อมูลนี้ดีไอเด็กเหี้ยมึงมายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่จะสอนให้น้องได้รู้จักโลกใบนี้ว่ามันโหดร้ายขนาดไหน
เชื่อใครมันเดินตามกูวะ
อ๋อกูเอง
What the fuck
ไอ้เหี้ยพี่วายพี่วาย ไอ้เหี้ยไอเด็กเหี้ยมึงรอดได้ยังไง
ผมผิดอะไรผมไม่ฆ่าพี่ขวดด้วยนะผมเป็นเนี่ย impostor ด้วยนะ
กูเกือบได้ตอกเลยเคกูเกือบตอกมึงแล้ว
เอ้ยกูอยากโดนแต่เราฆ่า ครับ เข้ามากันยัง
ใครอ่ะ
ที่บอดไงเอ้าไม่ใช่
ร้านเล่นเล่นได้หรือยัง
จบแล้วไอ้เหี้ย มันจบแล้วครูเบส มีนะมีอะไรไหนบอก ไหนบอกครูเบสมีแค่คนเดียวที่เป็นได้ซึ่งเป็นกูซึ่งเป็นกู
กลัวมันเป็นวอลล็อกระเบิดตกตาย
เฮีย เอสบาราคี
อภินิหาร เป็นไงล่ะ
ฝันดีมีสุขไปทุกมา
ไม่ประเด็นคือสองตัวแรงด้วยเนี่ยไม่เล่น
อภินิหารอภินิหารลูกคืออะไรครับแต่แตกต่อหน้าเลยครับ
ไอเด็กเหี้ย
แต่มัน
ไปเลยครับ
แต่มัน
โดนหมัดอัคคีเข้าไปไอ้เหี้ย